สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ ยี่สิบ สารบบพระคัมภีร์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ธรรมประเพณีที่ได้รับสืบทอดมาจากบรรดาอัครสาวก ช่วยให้พระศาสนจักรรู้ว่าหนังสือเล่มใดอยู่ในรายชื่อหนังสือพระคัมภีร์ รายชื่อหนังสือเหล่านี้ทั้งหมดเรียกว่าสารบบพระคัมภีร์ ซึ่งรวมหนังสือ สี่สิบหก เล่มในพันธสัญญาเดิม หรือ สี่สิบห้า เล่มถ้ารวมหนังสือเพลงคร่ำครวญเป็นเล่มเดียวกับประกาศกเยเรมีย์ และ ยี่สิบเจ็ด เล่มในพันธสัญญาใหม่ หนังสือเหล่านี้ได้แก่
พันธสัญญาเดิม ปฐมกาล อพยพ เลวีนิติ กันดารวิถี เฉลยธรรมบัญญัติ โยชูวา ผู้วินิจฉัย นางรูธ ซามูเอลสองฉบับ พงศ์กษัตริย์สองฉบับ พงศาวดารสองฉบับ เอสราและเนหะมีย์ โทบิต ยูดิธ เอสเธอร์ มัคคาบีสองฉบับ โยบ เพลงสดุดี สุภาษิต ปัญญาจารย์ เพลงซาโลมอน ปรีชาญาณ บุตรศิลา อิสยาห์ เยเรมีย์ เพลงคร่ำครวญ บารุค เอเสเคียล ดาเนียล โฮเชยา โยเอล อาโมส โอบาดิยาห์ โยนาห์ มีคาห์ นาฮูม ฮาบากุก เสฟันยาห์ ฮักกัย เศคาริยาห์ มาลาคี พันธสัญญาใหม่ พระวรสารตามคำบอกเล่าของมัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น กิจการของอัครสาวก จดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโรม ถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งและสอง ถึงชาวกาลาเทีย ถึงชาวเอเฟซัส ถึงชาวฟิลิปปี ถึงชาวโคโลสี ถึงชาวเธสะโลนีกาฉบับที่หนึ่งและสอง ถึงทิโมธีฉบับที่หนึ่งและสอง ถึงทิตัส ถึงฟิเลโมน จดหมายถึงชาวฮีบรู จดหมายของยากอบ ของเปโตรฉบับที่หนึ่งและสอง ของยอห์นสามฉบับ จดหมายของยูดาห์ และวิวรณ์
พันธสัญญาเดิม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พันธสัญญาเดิมเป็นส่วนที่จะทิ้งเสียมิได้ของพระคัมภีร์ หนังสือต่างๆของพันธสัญญาเดิมได้รับการดลใจให้เขียนจึงมีคุณค่าถาวร เพราะพระเจ้าจะไม่ทรงยกเลิกพันธสัญญาเดิมเป็นอันขาด หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง อันที่จริง พระเจ้าทรงจัดแผนการของพันธสัญญาเดิมไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ คือเพื่อเตรียมการเสด็จมาของพระคริสตเจ้า พระผู้ไถ่แห่งสากลโลก แม้ว่าหนังสือพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมเหล่านี้บันทึกบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์ และเป็นเพียงของชั่วคราวไว้ก็จริง แต่ก็แสดงให้เห็นวิธีอบรมแท้จริงของพระเจ้า หนังสือเหล่านี้เป็นที่รวบรวมพระธรรมคำสอนสูงส่งเรื่องพระเจ้า รวมทั้งความปรีชาที่มีประโยชน์เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ และยังเป็นคลังคำภาวนาต่างๆอย่างน่าพิศวง และในที่สุดยังซ่อนธรรมล้ำลึกเรื่องการไถ่กู้ไว้อีกด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บรรดาคริสตชนให้ความเคารพต่อพันธสัญญาเดิมว่าเป็นพระวาจาแท้จริงของพระเจ้า พระศาสนจักรยึดมั่นไม่ยอมรับความคิดที่จะละทิ้งพันธสัญญาเดิมโดยอ้างว่าพันธสัญญาใหม่ทำให้พันธสัญญาเดิมไม่มีความหมายอีกต่อไปเลย ความคิดนี้เป็นของลัทธิมาโซน พันธสัญญาใหม่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พระวาจาของพระเจ้าซึ่งเป็นฤทธานุภาพของพระองค์และนำความรอดพ้นมาให้ทุกคนที่มีความเชื่อ ปรากฏและแสดงพลังอย่างเลิศล้ำในข้อเขียนของพันธสัญญาใหม่ ข้อเขียนเหล่านี้มอบความจริงที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้เรารู้โดยสมบูรณ์ เรื่องราวที่เป็นศูนย์กลางของข้อเขียนเหล่านี้คือพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงรับสภาพมนุษย์ พระจริยวัตร คำสั่งสอน พระทรมาน และการที่ทรงรับพระสิริรุ่งโรจน์ เช่นเดียวกับการเริ่มต้นของพระศาสนจักรโดยที่พระจิตเจ้าทรงช่วยอุดหนุน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พระวรสารคือหัวใจของพระคัมภีร์ทั้งหมด เพราะเป็นพยานสำคัญถึงพระชนมชีพและคำสั่งสอนของพระวจนะผู้ทรงรับสภาพมนุษย์ พระผู้ไถ่ของเรา
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เราอาจแบ่งขั้นตอนการรวบรวมพระวรสารได้เป็นสามขั้นตอนคือ หนึ่ง พระชนมชีพและการเทศน์สอนของพระเยซูเจ้า พระศาสนจักรยึดถืออย่างมั่นคงว่า พระวรสารทั้งสี่ฉบับบันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จริงๆ บอกอย่างซื่อสัตย์ให้เรารู้ถึงสิ่งที่พระเยซูเจ้า พระบุตรของพระเจ้า ทรงกระทำและทรงสั่งสอนจริงๆ ขณะที่ทรงพระชนม์อยู่ท่ามกลางมนุษย์ จนถึงวันที่เสด็จสู่สวรรค์ สอง ธรรมประเพณีเล่าสืบต่อกันมาเป็นคำพูด เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้ว บรรดาอัครสาวกก็ถ่ายทอดสิ่งที่พระองค์เคยตรัสและเคยทรงกระทำให้ผู้ฟังต่อมาด้วยความเข้าใจที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เขาได้รับความเข้าใจนี้จากเหตุการณ์รุ่งโรจน์ต่างๆของพระคริสตเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ และได้รับการสั่งสอนจากความสว่างของพระจิตเจ้าแห่งความจริง สาม พระวรสารที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ผู้นิพนธ์ได้เขียนพระวรสารทั้งสี่ฉบับ โดยคัดเลือกเอาบางสิ่งบางอย่างจากเหตุการณ์ และจากพระวาจาจำนวนมากมายที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมา โดยเล่าด้วยปากต่อปาก หรือที่บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว และยังสังเคราะห์บางเรื่องเข้าด้วยกัน หรืออธิบายโดยคำนึงถึงสภาพการณ์ของกลุ่มคริสตชนต่างๆ โดยยังยึดถือรูปแบบการประกาศข่าวดีไว้เสมอ และดังนี้เขาจึงถ่ายทอดความจริงเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าให้แก่เราด้วยความจริงใจ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พระวรสารทั้งสี่ฉบับมีความสำคัญเป็นพิเศษในพระศาสนจักร ดังจะเห็นได้ชัดจากความเคารพนับถือที่พระวรสารได้รับจากพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ และในอิทธิพลที่พระวรสารมีต่อบรรดานักบุญในทุกสมัย ไม่มีคำสอนใดยิ่งใหญ่ ดี ประเสริฐ หรือรุ่งโรจน์กว่าข้อความในพระวรสาร ท่านทั้งหลายจงดู จงยึดมั่นสิ่งที่พระคริสตเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระอาจารย์ของเราทรงสั่งสอน ทั้งด้วยพระวาจา และด้วยพระแบบฉบับ พระวรสารมีที่อยู่ในการอธิษฐานภาวนาของข้าพเจ้าเหนือทุกสิ่ง ในพระวรสารข้าพเจ้าพบทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับวิญญาณยากจนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าค้นพบแสงสว่างใหม่ ความหมายลึกลับที่ซ่อนอยู่ในพระวรสารเสมอ
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า